สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม 2564 นะคะวิดีโอคลิปนี้เป็นวิดีโอคลิปที่ 4 นะคะก็คลิปสุดท้ายสำหรับดวงรายเดือนนะคะคือตั้งแต่ราศีมังกรไปจนถึงราศีมีนนะคะ เราเริ่มต้นที่ราศีมังกรเลยก็แล้วกันนะคะ คนราศีมังกรเนี่ยนะคะ เจ้าเรือนตนุเนี่ยเป็นเกษตรนะคะก็คือเป็นเกษตราธิบดีที่เขาพูดกันเนี่ยนะคะ ก็คือเจ้าตัวเราเนี่ยเข้มแข็งดวงชะตาเราเข้มแข็งแน่นอนแต่ด้วยความที่มันเป็นดาวเสาร์เนี่ยนะคะบางทีเราก็เหมือนกับว่าเราอึดอัดเราเหมือนกับ สุขไม่เต็มร้อยนะคะมันเป็นดาวบาปเคราะห์มันเหมือนมีอะไรที่จะต้อง คิดมีอะไรที่จะต้องทำมีอะไรที่จะต้อง เหมือนมีภาระอยู่นะคะทั้งที่ว่าบางทีก็นึกไม่ออกว่าเอ้ยทำไมมีความรู้สึกไม่โล่งไม่โปร่งอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นช่วงจังหวะนะคะแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยดวงชะตาคุณเข้มแข็งใครจะทำอะไรคุณแต่ยากหน่อยนะคะเพราะว่าดวงชะตาเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงเลยเสากุมลักษ์และเป็นเกษตรเนี่ยนะคะแต่คุณต้องคิดว่าเวลาคุณจะได้อะไรมาเนี่ยคุณจะต้องมีการฝ่าฟันหน่อยนะคะมันถึงจะมีความสำเร็จนะคะทีนี้ ดูภพการเงินนะคะการเงินของคุณมีดาวพฤหัสเข้ามาอยู่เนี่ยนะคะก็ เป็นช่วงจังหวะที่ เหมือนกับว่าเราก็จะมีรายรับเข้ามาดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยนะคะคือเจ้าเรือนสหัสชาและวินาศเนี่ยเพราะฉะนั้นเงินเราที่ได้มาอาจจะไม่คาดฝันหรือว่าเงินอาจจะ เหมือนกับว่า ได้แล้วมีคนมาเบียดเบียนหรืออะไรนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องคือเราต้องมีสติตลอดในการบริหารเงินคืออาจจะสูญเสียเงินไปได้ง่ายเหมือนกันนะคะหรือจะเสียเงินไปการซื้อของที่มันไม่ใช่เรื่องอย่างนี้ก็มีนะคะอันนี้ต้องค่อยๆดูนะคะเวลาจะใช้เงินก็ต้องมีสติหน่อยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะทีนี้เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินเสร็จก็ต้องไปดูการงานการงานเนี่ยนะคะ จะไปอยู่ในเรือนลาภะแล้วก็จะอยู่ในเรือนวินาศไม่ใช่วินาศไปอยู่ในเรือน7 8ไปอยู่ในเรือนมรณะนะคะแล้วก็ไปอยู่ในเรือน สุภะนะคะเพราะฉะนั้นการงานของคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะก็ ถ้าเป็นงานที่ไม่เปิดเผยเนาะเป็นงานที่อยู่เบื้องหลัง หรือ งานออนไลน์งานอะไรนี้ก็เหมือนกับว่าดีเหมือนกำลังเจริญก้าวหน้าดีนะคะทีนี้พอเข้าเดือนสุภานี่ก็เห็นชัดขึ้นนะคะยิ่งเป็นงานที่ติดต่อกับต่างถิ่นต่างแดนอะไรเนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะคะก็เหมือนกับว่ามันพัฒนาและมีความก้าวหน้าก้าวไกลได้มากขึ้นนะคะทีนี้ เรามาดูกันว่า คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะสิ่งที่จะต้องระวังเนี่ยก็เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะเนื่องด้วยดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตนินะคะ ปัตตนิแล้วก็เล็งกับดาวเสาร์อาทิตย์กับดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นธาตุไฟทั้งคู่นะคะมันก็จะแรงนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็จะมีความรู้สึก อึดอัดหรือว่า คือจะรู้สึกหงุดหงิดกับคู่ครองได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงได้ก็คือการ ทะเลาะหรือว่าการพูดจาแล้วไม่ลงรอยกันเนี่ยนะคะก็จะต้องแบบ ค่อยๆถอยนะคะแล้วก็ใจเย็นๆอย่าพูดกันยาวถ้าสมมุติมีความรู้สึกว่าเริ่มขัดแย้งกันนะคะถ้าอย่างนั้นมันก็จะยาวแล้วก็บานปลายเดี๋ยวจะทะเลาะกันแล้วก็ แบบโกรธกันนานนะคะเพราะฉะนั้นเป็นไปได้พยายามอย่าหงุดหงิดกับคู่ครองนะคะกับแฟนเป็นช่วงที่อาจจะอึดอัดกันได้นะคะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะอยู่ที่สติตัวเดียวเท่านั้นนะคะถ้าเรามีสติก็ไม่มีปัญหายิ่งถ้าคนที่แต่งงานแล้วมีคู่แล้วอันนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะคะส่วนคนที่ไม่มีคู่หรือกำลังโสดกำลังดูใครว่าจะมีคนเข้ามาก็เป็นช่วงที่มีคนเข้ามานะคะ ราหูอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยแต่การเข้ามาของเขาเนี่ยอาจจะหวังผลประโยชน์ได้นะคะคือต้องดูดีๆเพราะว่าอาจจะไม่ได้เข้ามาด้วยความบริสุทธิ์ใจทีเดียวนะคะคือเราต้องพิจารณาว่ามีผลประโยชน์แอบแฝงไหมหรือมาเพื่อเล่นๆหรือยังไงอะไรเงี้ยคือคนราศีมังกรต้องค่อยๆดู ค่อยๆศึกษาก่อนตัดสินใจนะคะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะดวงโดยรวมของคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะคือเมื่อกี้พูดเรื่องงานถ้าเป็นต่างถิ่นต่างแดนทางไกลจะเจริญก้าวหน้าอย่างดีขึ้นนะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยนะคะไปอยู่ในเรือนมรณะแล้วก็ต่อด้วยเรือนสุภะเข้าไปเนี่ยนะคะก็จะดีขึ้นส่วนเรื่องการเงินก็ระวังจะเสียเงินเสียทองในเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องนะคะหรือว่าซื้อของอะไรมากไปช้อปปิ้งตัวเองมากเกินไปหรือมีคนมาเบียดเบียนแต่ก็จะมีช่องทางที่ว่าได้เงินมาไม่คาดฝันเหมือนกันนะคะอันนี้จะไม่ใช่ว่าไม่ได้แต่ได้แต่ก็เสียนะคะก็จะเก็บไม่ค่อยดีนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังส่วนเรื่องคู่ครองความรักก็ให้ระวังเรื่องการ มีปากเสียงกันได้หงุดหงิดกันได้ง่ายเพราะว่าเป็นดาวธาตุไฟทั้งคู่เจอกันนะคะอันนี้ก็เป็นคำทำนายโดยรวมนะคะของคนลัคนาราศีมังกรในเดือนสิงหาคม 2564 เนี่ยนะคะต่อไปนะคะราศีกุมนะคะคนราศีกุมเนี่ย ก็จะ ในลักษณะที่ ยังไงดีเอ่ยเดี๋ยวลองดูก่อนเนาะมีดาวพฤหัสกุมเนี่ยดูเหมือนจะเป็นคนนิ่งๆนะคะเป็นคนที่ สุขุมเรียบร้อยนะคะแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยตัวเองยังมีความแอคทีฟมีความที่อยากจะทำนู่นทำนี่ยังอยู่นะคะด้วยกระแสของดาวมันก็ไม่อยู่นิ่งนะคะทีนี้ ดาว พฤหัสกุมเนี่ยนะคะและเจ้าเรือนของเราเนี่ยไปอยู่ในเรือนพันธุตัวเราอาจจะยุ่งวุ่นวายหรือวุ่งเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับรถหรือว่ายานพาหนะเนี่ยนะคะอาจจะไปให้ความสนอกสนใจมากเป็นพิเศษอาจจะเนื่องด้วยอาจจะต้องซ่อม อาจจะต้องปรับเปลี่ยนหรือมีความคิดที่จะขยับขยายปรับเปลี่ยนนะคะบ้านหรือ ปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความคิดตรงนี้ได้หรือปรับเปลี่ยนรถซ่อมรถซ่อมลาเปลี่ยนรถเปลี่ยนลาอะไรเงี้ย หรือว่ารถมือสองอะไรเงี้ยนะคะก็มีแนวโน้มที่จะเป็นในลักษณะอย่างนั้นได้ด้วยส่วนการเงินเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ว่ามีเงินเข้านะคะคนราศีกุมนี่ไม่ใช่ว่าจะขาดรายได้นะคะก็เพราะว่ากระดุมพระเนี่ยนะคะเข้ามากุมลักก็เป็นช่วงที่ตัวเองเนี่ย มีรายรับเข้ามาได้อยู่นะคะถึงแม้จะขาดหายไปก็ไม่นานค่ะก็จะมีรายรับเข้ามานะคะจะมีช่องทางหารายได้เข้ามานะคะเป็นช่วงที่ดวงชะตายังดีนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุม เรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะก็เป็นช่วงที่อาจจะมีความขัดแย้งกันไม่ค่อยลงตัวสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะก็จะมีความขัดแย้งหรือคนที่ ยังไม่มีคู่เป็นโสดก็ยังเป็นช่วงจังหวะที่ไม่ดีนะคะคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะยังไม่ค่อย ดีเท่าที่ควรเนี่ยนะคะและก็คนมีคู่ก็ต้องระมัดระวังการขัดแย้งเหมือนกันนะคะเพราะว่าปัตตนิเนี่ยไปอยู่ในเรือนอรินะคะความคิดเห็นไม่ลงรอยอะไรกันนะคะแต่ก็ไม่ได้ เหมือนกับ คือมันไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะคะแต่มันก็จะมีการปะทะกันทางวาจาได้บ้างนะคะอันนี้ก็ต้องระวังส่วนคนที่ไม่มีคู่เนี่ยมีโอกาสเข้ามาค่ะมีคนเข้ามาแต่ก็ยังเป็นจังหวะที่ยังไม่ค่อยดีนะคะเพราะฉะนั้นก็ชะลอไว้ก่อนนะคะ ส่วนในด้านอื่นเนี่ยนะคะด้านการงานนะคะ7 8 9 10การงานนะคะก็จะ ไปยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับหุ้นส่วนหรือว่าคู่ครองเรานั่นเองก็คือเป็นช่วงจังหวะที่เราอาจจะได้ช่วยเหลือหรือว่าให้คำแนะนำให้คำปรึกษา เกื้อกูลกับคู่ครองหรือหุ้นส่วนของเรานั่นเองนะคะเป็นช่วงจังหวะที่ งานเราจะต้องไปยุ่งแบบนั้นนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยคนราศีกุมเนี่ยรายรับ โอกาสเรื่องรายรับก็ยังดีอยู่นะคะอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ข้อควรระวังนะคะข้อควรระวังของคนลัคนาราศีกุมในช่วงนี้ก็คือความคิดค่ะคือพยายามปรับอารมณ์ความคิดตัวเองให้อยู่ดีๆคืออย่าคิดมากอย่าฟุ้งอย่าอะไรให้มันแบบ สบายอกสบายใจหน่อยนะคะคืออย่าไปคิดมากเกินไปอย่าคิดไปถึง เขาเรียกว่าให้อยู่กับปัจจุบันนะคะก็จะผ่อนคลายมากขึ้น2อะไรนิดอะไรหน่อยก็ปล่อยวางไปนะคะแล้วก็ท่านก็จะสบายที่จริงดวงชะตาดีค่ะในเดือนสิงหาเนี่ยยังไม่ได้ว่าเลวร้ายอะไรเท่าไหร่แล้วก็ อะไรที่เข้ามาขัดแย้งเรา หรือคู่ครองคนรัก อะไรแล้วเราหงุดหงิดก็ผ่อนปลนไปบ้างนะคะปล่อยๆไปบ้าง แล้วก็ทุกอย่างมันก็จะดีนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุมนะคะ สำหรับคนราศีกุมก็โอเคนะคะต่อไปนะคะราศีมีนนะคะ ราศีมีนนี่ก็คือจะเป็นคนที่ ช่วงนี้ทำอะไรเนี่ยบางทีต้องให้ขอคำปรึกษา จากผู้ใหญ่นะคะแล้วก็คืออย่าไปทำอะไรด้วยตัวของตัวเองมากเกินไปเพราะบางทีตัดสินใจผิดพลาดได้นะคะ แล้วคนราศีมีนเนี่ย ก็ เหมาะที่จะทำงานอะไรอยู่ เบื้องหลังก่อนนะคะ ยังไม่เหมาะที่จะทำอะไรที่ ออกไปลุยออกไปชนข้างหน้ามากมายช่วงนี้ก็คือเก็บเนื้อเก็บตัวหน่อยนะคะเรื่องการเงินก็ยังเป็นปัญหายังเป็นอุปสรรคอยู่นะคะยังไม่ได้ปลอดโปร่งโล่งนะคะคงอีกสักเดือน2เดือนก็น่าจะดีขึ้นนะคะการเงินของคนลัคนาราศีมีนเนี่ยบางทีก็อาจจะติดติดขัดขัดหรือว่าเสียเงินไปกับ คนอื่นนะคะคนอื่นต้องระวังคนอื่นมาเบียดเบียนมายืมนะคะมายืมมาขอความช่วยเหลือและปฏิเสธไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอให้ไปก็จะไม่ได้คืนอะไรเงี้ยต้องระวังตรงจุดนี้นะคะ ส่วนด้านความรักความสัมพันธ์คนลัคนาราศีมีนเนี่ยนะคะ ช่วงกลางเดือนก็ยังดีๆอยู่เนี่ยนะคะจนกลาง ปลายต้นเดือนยังดีๆอยู่นะคะกลางเดือนเป็นต้นไปต้อง ระวังนิดนึงความขัดแย้งกับคู่ครองแต่ว่าพอปลายปลายเดือนก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะมีแค่สะดุดตรงช่วงกลางเดือนนิดหน่อยนะคะสำหรับคนราศีมีนคู่ครองยังเป็นที่ปรึกษาเป็น คนที่ให้ความคิดเห็น ความอะไรอะกระจ่างให้เราได้ในบางอย่างนะคะเพราะฉะนั้นปรึกษาคู่ครองได้นะคะสำหรับปัญหาอะไรโดยเฉพาะปลายปลายเดือนนะคะ คนลัคนาราศีมีนนี้การงานนะคะ7 8 9 10การงานก็ เป็นงานที่ ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะคะแต่ว่าพูดถึงสร้างรายได้ให้ไหม ให้นะคะแต่ว่ารายได้ก็ไม่ได้โดดเด่นมากมายก็คือเป็นรายรับที่แบบเรื่อยๆนะคะเฉยๆจะถามว่ามันจะหายไปไหมก็ไม่ได้หายนะคะยังมีรายรับได้ต่อเนื่องแต่เพียงแค่ว่าไม่ได้โดดเด่นที่จะโหได้ลาภก้อนโตหรืออะไรมากมายอย่างนี้ไม่ใช่นะคะก็เป็นยังเป็นช่วงที่เหมือนกับนิ่งๆไปเรื่อยๆนะคะก็ประคับประคองไปก่อนนะคะดวงชะตายังถือว่าโอเคอยู่แต่เพียงแค่ว่าทำอะไรออกหน้าอะไรมากมายยังไม่ค่อยดีนะคะ ส่วนด้านอื่นที่ต้องระวังข้อควรระวังคือระวังการตัดสินใจการทำอะไรแบบ บุ่มบามแล้วก็ผิดพลาดได้ง่ายนะคะอันนี้เตือนเลยนะคะแล้วก็ระวังคนมาเบียดเบียนเรื่องเงินทองด้วยนะคะสำหรับอันอื่นไม่มีปัญหาค่ะก็ขอจบคำทำนายของคนลัคนาราศีมีนไว้ตั้งแต่ตอนนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าออกจากบ้านบ่อยนะคะก็พยายาม เขาเรียกว่าพยายามเซฟตัวเองเยอะๆนะคะเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็เหมาะสมมีสติในการดำรงชีวิตนะคะแล้วก็จะปลอดภัยทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายเพียงแค่นี้กันนะคะสวัสดีค่ะ